ไหนแม่ขอจ๋าขอดูซิ อ่ะ อันนี้ใครอะคะ
นี่ใครอ่ะ
หนูไม่รู้จักเหรอ ไม่รู้จักจริงๆเหรอลูก ไหนดูใหม่ซิ เดี๋ยวสิหนูอย่าดิ้น เอาวางไว้เฉยๆ หนูไม่รู้จักเหรอ
อือฮะ เราไม่รู้จักอ่ะ
หนูไม่รู้จักจริงๆเหรอลูก
จริงๆ
<laughs> ไม่รู้จักเหรอไหนไหน หนูไม่รู้จักเหรอคะ
ไม่รู้จักอ่ะ
จริงเหรอลูก ไหนแม่จ๋าดูสิ โอ้ทำไมพี่ข้าวไม่รู้จักเนี่ยโอ้เขาหล่อมากเลยนะไหนเอามือออกดิมองไม่เห็น โอ้เขาหล่อมากเลยนะลูก
เขาหล่อเหมือนป๊าป๊า
เหมือนเหรอ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ป๊าป๊า
ไม่ใช่เหรอ
อ่า
ฮะ ไม่ใช่ป๊าป๊าเหรอคะ
มันออกเกมนี้อ่ะ
อันนี้แม่ถามอันนี้ไม่ใช่ป๊าป๊าเหรอ ไม่ใช่
แม่
จ๋า
อันนี้มันออกดูสิ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ป๊าป๊าเหรอไหนดูก่อนมองก่อน ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ <laughs>